ของเราก็เปลี่ยนตั้งแต่เราตั้งจิต ตั้งแต่เราสมาทาน บัดนี้เมื่อกายเรา จิตเราปรับเปลี่ยน ในการนุ่งขาวห่มขาวมีศีล เป็น เครื่องยึดเหนี่ยว เป็นเครื่องประคับประคองกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ให้เรียบร้อยให้สะอาดให้บริสุทธิ์ การปฏิบัติธรรมจะเกิดผลก็ต่อเมื่อทุกคน มีความตั้งใจ ดังนั้นการตั้งใจมาของเราจะไม่สูญเปล่า เรานั่งรถมา หลากหลายจังหวัด นะข้ามภูเขาข้ามลำธาร ผ่าน สถานที่ต่างๆจนมาถึงที่นี่ก็เพราะว่าความตั้งใจ สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นคนธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดา เพราะอะไรถึงบอกว่าเป็นคนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะคนธรรมดาไม่ธรรมดามาที่นี่ ถึงก็เพราะว่าท่านทุกคน มีบุญ มีวาสนา ต่อสถานที่แห่งนี้ อาตมาภาพ ไม่เคยจะคิดจะมาสร้างที่นี่ ไปดูสถานที่ทั้งราชบุรี ไปดูสถานที่ ที่สุพรรณบุรี ไปดูสถานที่นครปฐม ไปดูสถานที่ปทุมธานี และมาจบที่พะเยา จึงบอกว่าที่ตรงนี้ต้อง เป็นที่ที่มีวาสนา ถึงจะได้มาที่นี่ มาปฏิบัติ มาร่วมบุญมาสร้างมาทำ และมาเห็นธรรมและมารู้ธรรม และ ได้บรรลุธรรมถ้าท่านทั้งหลายตั้งใจ
ครับผมนายวรัญชัยสุขสวัสดิ์ไพศาลมาจากจังหวัดปทุมธานีครับ มารอบนี้เป็นรอบที่สองละ รอบนี้ถือว่ามาปฏิบัติธรรมสองคืนสามวัน ผมว่าได้ปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ เพราะรอบที่แล้วมาหนึ่งคืนสองวัน ผมคิดว่ารอบที่แล้วยังปฏิบัติได้ไม่เต็มที่ รอบนี้ผมว่า ได้ปฏิบัติได้เต็มที่แล้วก็ รู้สึกว่า ได้สิ่งดีๆอีกเยอะครับ รอบนี้ รอบนี้มานี่บรรยากาศดีครับ ฝนตกตลอด รอบที่แล้วมารู้สึกอากาศค่อนข้างอบอ้าวหน่อย แต่รอบนี้บรรยากาศดีครับ และถ้ามีรอบหน้าก็จะมาอีกเหมือนเดิมครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัคพิญญาอิ่มศิลป์ค่ะ เดินทางมาจากอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รู้สึกสงบขึ้นค่ะ ฝึกความอดทนค่ะ ในการมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ รู้สึกทนกับความเจ็บปวดได้มากขึ้น จากการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น รู้สึกมีความสุขและทำให้จิตใจสงบมากขึ้นค่ะ เหมาะกับการวิปัสสนากรรมฐานมากเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศร่มรื่นและเงียบมาก กลางคืนเหมาะสำหรับการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิ ฝึกความอดทนมากที่สุดสำหรับสถานที่แห่งนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านให้เดินทางมาร่วมวิปัสสนากรรมฐานในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แม่จำนันบุญมาเจ้า อยู่หมู่หกบ้านหาดแฟนเจ้า อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยาเจ้า จิตใจจิตใจสงบดีเจ้ามาถือศีลรอบนี้ก็รอบที่สองเจ้าก็นั่งสมาธิพระครูปานั่งสมาธินานแต่ก็เบาเจ้านั่งนานๆไปก็เนื้อตัวจะเบาสบายสงบเจ้า สิ่งแวดล้อมวัดป่านี่บรรยากาศดีเจ้ามีทุ่งนารอบๆข้างแล้วก็มีร้านกาแฟ เจ้าแล้วก็บรรยากาศดีมากลมลื่นเจ้าตอนนี้ฝนตกอากาศดีขนาดเลยเจ้าเชิญทุกคนมาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะเจ้ารอบหน้า
เจ้านางจันตีบใส่วังหน้าบ้านสมแดงหมู่สิบเอ็ดเจ้า ดีขึ้นมั่นใจแล้วก็ชอบเจ้า เบาตัวออกปฏิบัติแล้วก็น้ำตาไหลปลื้มใจดีใจเจ้า บรรยากาศก็คือดีมากอยากจะเดินจงกรมแหวดวัดเนี่ยเนาะมันบ่ได้แหวดกำเตี่ยนะแหวดแต่เขาลูกปุ้นแต่ลูกนี่ยังไม่ได้บอกได้แหวดแต่เจ้าอยากจะลองอีกจะรอบที่สองที่สามนี้เนาะมาอีกครั้งหนึ่งเจ้า
แม่จันเพ็ญ กินขจรเจ้า อยู่หมู่สิบบ้านใหม่เจ้า อ่า รู้สึกดีมากเจ้า เพราะว่ามาครั้งก่อนก็ยังบ่ดีเท่าตะอี้ ตอนนี้ทั้งดีทั้งร่มรื่น ทั้งบนดอย ทั้งภูเขา แล้วก็ในในถ้ำเจ้า บรรยากาศดีเจ้า เจ้า คือครั้งนี้ก็คือรอบที่สองแล้วเจ้า มาก็รู้สึกว่าดีก็เหมือนรอบแรกรอบที่หนึ่ง คือทำให้รู้สึกว่าใจสงบใจเย็นแล้วก็มีความสุขเจ้า
เจ้าแม่จื้อแม่ยันนีแสงอาทิตย์เจ้ามาจากตำบลสันติสุขอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเจ้า เจ้าก็เงียบสงบดี แล้วก็สัปปายะตัวเจ้า ก็ถือว่าบรรยากาศทุกอย่างดีเจ้า สงบและเยือกเย็นขึ้นเยอะเจ้าก็ว่าเออจากที่เคยฟุ้งซ่านก็ฟุ้งซ่านน้อยลง ความเจ็บปวดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือดีเกือบทุกอย่างเพราะตัวเองเคยปฏิบัติมาหลายที่แล้วก็มาเจอตรงนี้บรรยากาศให้ พระอาจารย์ก็สอนในการปฏิบัติได้ดีค่ะ เจ้า
รู้สึกว่า ดีขึ้นเจ้า เพราะว่าใจเยือกเย็นมีความสุขค่ะ แล้วก็พระอาจารย์ก็สอนปฏิบัติที่ดีมากค่ะ สิ่งสิ่งแวดล้อมที่ในวัดเจ้ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เยอะมากค่ะ มีพระมหาจักรพรรดิ แล้วก็ได้ มีบรรยากาศที่ เย็นสบายค่ะ มี มีภูเขาที่ และมีทุ่งนาที่ไอ้ ดูแล้ว สบายใจเจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐกานต์ จันทร์ประเสริฐ อายุ สิบสี่ ปี มาจากจังหวัดพะเยาค่ะ รู้สึกสงบค่ะ เพราะว่าจากที่จะมาก่อนหน้านี้เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย แล้วก็ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ พอได้มาปฏิบัติธรรมก็รู้สึกว่าใช้เหตุผลมากกว่าค่ะ วัดป่านี้นะคะจะรายล้อมไปด้วยภูเขาและทุ่งนา ดังนั้นจึง วัดป่านี้ก็จะมีอากาศที่ร่มเย็น เย็นสบายตลอดทั้งวันค่ะ
ชื่อนางสาวอัญชลี จันประเสริฐ มาจากจังหวัดพะเยาค่ะ รู้สึกดีค่ะ รู้สึกปลื้มปิติค่ะ มีภูเขารายล้อม บรรยากาศดีมากค่ะ ปลื้มปิติค่ะ ปลื้มจนมีน้ำตาไหล ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร แต่รู้สึกดีประทับใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางอาภรณ์เบาสูงเนิน เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ จากการได้มาปฏิบัติธรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ การได้สวดมนต์ ถือศีลปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดคือมีท่านพระครูไทยเป็นผู้นำในการปฏิบัติธรรมนะคะ ในการสวดมนต์ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะคะ ส่วนการนั่งสมาธิครั้งแรกที่เรานั่ง เราจะรู้สึกปวดเมื่อยนะคะ เพราะว่าจากที่เราทำภาระหน้าที่หนักมานะคะ พอเรานั่งไปวันที่หนึ่งวันที่สองเราจะดีขึ้นนะคะ รู้สึกเบาสบายขึ้นค่ะค่ะ สิ่งแวดล้อมภายในวัดนะคะ ครั้งนี้สิ่งแวดล้อมภายในวัดดีมากนะคะ ก็คือเป็นช่วงฤดูฝนหน้าฝน มีฝนตกทุกวันทำให้อากาศเย็นสบายนะคะ แล้วต้นไม้ที่เราได้ร่วมทำบุญมา ที่ท่านพระครูไทยได้ปลูกเอาไว้ตอนนี้ต้นไม้เขียวสดชื่นนะคะ แล้วสิ่งแวดล้อมอากาศก็ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนราวดีรอดศิลป์ค่ะ มาจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ บรรยากาศที่วัดป่าดีมากค่ะ มาวันแรกก็ได้เจอสิ่งอัศจรรย์ พอดีว่ามาก่อนวันงานหนึ่งวัน ก็ได้มาเห็น เขา เอานำพระอุปคุตลงจากรถเครนมาประดิษฐานณที่นี้ เกิดพระอาทิตย์ทรงกรด ซึ่งได้บันทึกภาพไว้ รู้สึกปลาบปลื้มมาก และได้อยู่จนวางพระอุปคุตเสร็จ พระอาทิตย์ก็ยังทรงกรดอยู่ รู้สึกประทับใจบรรยากาศโดยรอบ ดีใจที่ได้มาปฏิบัติธรรมในสถานที่มีพญานาคองค์ใหญ่ที่สุด ได้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามและสงบร่มเย็นค่ะ ทำให้จิตใจรู้สึกสงบขึ้น และเห็นตัวเองมากขึ้นในความใจร้อน ในความอึดอัด และต้องสงบ คือต้องใช้ความอดทน ให้ให้สามารถปฏิบัติผ่านไปได้ ในบางครั้งจะรู้สึกแบบไม่อยากทำ แต่ก็ทำจนผ่านได้ รู้สึกว่าสามารถชนะอุปสรรคปัญหา มีกำลังใจในการปฏิบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลลินชากกศรีค่ะ บ้านนะคะอยู่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ และได้มีโอกาสนะคะมาทำงานที่จังหวัดพะเยานะคะ ปัจจุบันก็อยู่ที่จังหวัดพะเยา สิบสอง ปีแล้วค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศภายในวัดป่าพุทธชินวงศารามนะคะ เป็นบรรยากาศที่มีความสดชื่นสวยงาม รายล้อมด้วยธรรมชาติและหุบเขาค่ะ บรรยากาศในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเป็นฤดูฝนก็จะมีความเขียวขจีของท้องทุ่งนานะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีเทวสถาน มีสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์มากมายที่อยู่ภายในวัดป่าพุทธชินวงศารามค่ะ ค่ะ จากการปฏิบัติธรรม สองคืนสามวันนะคะ ซึ่งเราได้สวดมนต์และได้ทำสมาธิภาวนาเดินจงกรม โดยมีท่าน พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์นะคะ หรือว่าท่านพระครูไทยเป็นผู้นำในการปฏิบัติ ทำให้รู้สึกถึงความสงบร่มเย็น มีความสงบในจิตใจมากค่ะ และเวลาปฏิบัติในการทำสมาธินะคะ ในช่วงแรกในการปฏิบัตินั้น ก็อาจจะมี มีความรู้สึกปฏิบัติไม่ได้ มีความรู้สึกยังมีความกังวลในเรื่องของงาน เรื่องที่บ้านอยู่นะคะ แต่เมื่อนำปฏิบัติโดยคำแนะนำคำชี้แนะของครูบาอาจารย์ เราก็สามารถตั้งจิตให้เป็นสมาธิ และรู้สึกถึงการรวมพลังของสมาธิของตนเองได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะชื่อพันนรีแก้วธัญพัฒน์นะคะ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ การได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ สิ่งที่ได้คือมีความนิ่งขึ้นสงบซึ่งขึ้น สามารถนำตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ อันนี้ยังไม่เคยปฏิบัติธรรมที่อื่นเลย เคยปฏิบัติธรรมที่นี่ทั้งสองครั้งค่ะ รู้สึกชอบแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาปฏิบัติธรรมที่นี่ดู คุณจะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดค่ะ อ๋อ ถ้าใครคิดที่จะปฏิบัติธรรมหรือยังไม่เคยลองเลย อยากให้มาลองที่นี่ดูค่ะ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมที่นี่จะทำให้คุณได้อะไรหลาย ๆ อย่างมากกว่าที่คุณคิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแอนค่ะ ภัทรพัฒน์ ภัทรศิลป์วีรกุลค่ะ มาจากกรุงเทพมหานครค่ะค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ ตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ตั้งใจทำให้ได้ครบทุกข้อและดีที่สุดค่ะ ก็มาที่นี่นะคะก็ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าตั้งใจอยากให้จิตใจเราสงบสุขและได้เจอกับความเป็นจริงค่ะ ก็คือการนอนในที่ที่ไม่ต้องสบายเหมือนอยู่บ้านเราอะค่ะ ได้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 อาบน้ำในที่ที่ ไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ก็ทำให้เรามีความสุข เพราะว่าเราได้รับธรรมะอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็เวลานอนนะคะ ก็สุดท้ายก็นอนที่พื้นได้ค่ะ แล้วก็ตอนแรกอาจจะนอนหลับยาก วันแรกอาจจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยชินนะคะ แต่ว่าด้วยการที่เรามาอย่างมีบุญมีธรรมะค่ะ ก็ทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบาย ตื่นเช้ามาประมาณตีห้าค่ะ ก็ได้ตื่นมาปฏิบัติธรรม แล้วก็ทำวัดเช้าค่ะ สุดท้ายก็คือทำให้ใจของเราสงบสุขอย่างที่เราคาดหวังค่ะ ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของครูแอนนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราตั้งใจมาด้วยบุญจริงๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อเริ่มรู้สึกมีความสุข แล้วก็ค้นพบความสุขที่แท้จริงในการปฏิบัติธรรมค่ะ ก็จะตั้งใจมาหลายๆครั้งต่อไปค่ะ แล้วก็จะพยายามเชิญครอบครัวชวนเพื่อนนะคะ ชวนกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าทุกคนที่เราได้พบเจอค่ะ ได้มาสัมผัสธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ ของการทำบุญอย่างที่มีจิตใจที่เป็นสุขค่ะ ค่ะ พระครูไทยนะคะ ก็แอนนี่ได้รู้จักท่านมาประมาณ สิบ ปีค่ะ พร้อมกับครอบครัวค่ะ คุณแม่นะคะ แล้วก็คุณพี่สาวค่ะ แล้วก็หลานนะคะ ตอนนี้หลาน สิบเอ็ด ขวบ กำลังจะ สิบสอง ค่ะ ก็เรามีโอกาสได้ พึ่งพาบารมีนะคะ ท่านให้ครอบครัวเรามีความสุข แล้วก็พ้นกับความทุกข์ได้หลายๆครั้งทุกครั้งที่ได้ระลึกถึงท่านค่ะ ก็ขอ เอ่อเป็นสะพานบุญอีกหนึ่งสะพานใหญ่ในครอบครัวเรานะคะ อยากสนับสนุนให้ท่านทุกสิ่งที่เราจะทำได้ค่ะ ในชีวิตนี้ที่จะ อุทิศให้กับทางธรรมะค่ะ แล้วก็ให้กับทางพระพุทธศาสนากับพระครูไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนัสนีภูรินทุสอนมาจากกรุงเทพ อืมอากาศดีอะค่ะ กว้างขวางแล้วก็ต้นไม้เยอะ มันก็ทำให้รู้สึก สดชื่นและสงบร่มเย็นนะคะ และเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น ที่นี่ไม่ใช่ที่แรกค่ะ แตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าเออได้ปฏิบัติธรรมบนภูเขาแล้วก็ในถ้ำด้วยค่ะ ก็อยากแนะนำให้ลองมาดูค่ะ เพราะว่าร่มเย็นมากค่ะ แล้วก็สถานที่กว้างขวางมากค่ะ และคนที่นี่ก็ใจดีด้วยค่ะ พระครูไทยท่านใจดีมีเมตตาค่ะ ท่านสอนเดินสอนนั่งและท่านก็ปฏิบัติกับเราไปด้วยค่ะ ก็อยากให้แนะนำให้มาลองพบกับและทำบุญกับพระครูไทยที่นี่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุปานีสำริดนะคะ มาจากกรุงเทพค่ะ พื้นเพดั้งเดิมเป็นคนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็จากการที่ว่าได้มาปฏิบัติครั้งแรกนะคะ รุ่นที่หนึ่งแล้วก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ได้ฝึกความความสงบ จากการปฏิบัติครั้งแรกมานำมาใช้ในครั้งนี้ก็ทำให้การนั่งสมาธินิ่งมากขึ้นและการเดินจงกรมเราก็จะมีจิต มีสมาธิอยู่กับการก้าวย่างได้มากขึ้นแล้วก็เราปล่อยวางความทุกขเวทนานะคะว่าว่าเออเดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็จางไปเหมือนมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะมันทำให้เราได้นั่งได้นานมากขึ้น อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่า อ่าเรานั่งไปเนี่ยเราเราจะมีความความนิ่งแล้วก็ดิ่งได้มากขึ้นก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่าถ้าถ้ามาอีกมากมากมากกว่านี้ค่ะเราเราก็จะเรียนรู้ได้เยอะกว่านี้เราก็จะทำได้ดีกว่านี้อีกค่ะ ก็ จากการที่ที่เคยไปปฏิบัติที่อื่นมาด้วยนะคะก็มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยพระครูท่านจะเมตตาท่านจะใช้ ไม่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 หนักแน่หรือไม่กดดันเกินไปกับกับผู้มาปฏิบัติท่านช่วงที่เราปฏิบัติเนี่ยก็คือจะเข้มเข้มแข็งเข้มเข้มงวดแต่ท่านก็จะปล่อยให้ทุกคนเนี่ยได้รีแลกซ์ได้มีเวลาพักผ่อนรีแลกซ์แล้วพอกลับมาปฏิบัติอีกรอบทุกคนก็จะมี พลังอะค่ะก็ก็จะตื่นตัวแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติในช่วงต่อๆไปแล้วก็เหมือนกับว่า อ่ามันมันมันมีความที่แบบว่าพักเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะตั้งใจทำกันซึ่ง ทำให้ทุกคนทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้มารุ่นที่สองแล้วนะคะซึ่งจากการที่มาครั้งแรกแล้วก็ทำให้เราเราได้รู้สึกว่าเราปล่อยวางเราเราวางเฉยหรือว่าเราเอากลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยแล้วก็ การปฏิบัตินอกจากมามาจากที่มาทำที่วัดเนี่ยค่ะมันทำให้เราแบบเหมือนกับว่าเรามาเรียนรู้แล้วเรากลับไปทำงานเราก็กลับไปปฏิบัติที่บ้านได้ไปต่อเนื่องจากที่วัด ซึ่งทำให้เรา ทำทำใจจากสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะสิ่งที่เราเจอจากลูกค้าจากผู้คนอะไรแบบนี้จากที่เราเคยโกรธง่ายหรือว่าเราเคย ตัดสินใจอะไรด่วนเราก็จะมีสติกับตรงนั้นแล้วเราก็ใช้เวลาคิดมากขึ้นพิจารณามากขึ้นจากการที่เรามา ปฏิบัตินี่แหละค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะเหมือนที่ท่านพระครูได้บอกไว้อะค่ะว่า มาปฏิบัติครั้งแรกก็เหมือนก้าวที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็เหมือนก้าวที่หนึ่งเออก้าวที่สองค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามาครั้งที่สามเนี่ยเราก็ก้าวขึ้นไปสูงไปเรื่อยๆมันก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าทุกคนได้ได้มาลองนะคะมาลองครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งที่สองและครั้งที่สามเหมือนกับพี่นี่แหละค่ะเพราะต่อไปครั้งที่สามพี่ก็จะมาแน่นอนค่ะขอเชิญชวนนะคะ มาลองปฏิบัติกันดูค่ะ
เจ้าเจ้าแม่สนมมุนซุ้มเจ้าอยู่บ้านใหม่หมู่สิบห้วยแก้ว พะเยาเจ้า ดีใจจ้านักก็ได้มาปฏิบัติที่นี่ได้หลายๆอย่างพระอาจารย์กับคนสอนดีทุกอย่าง จะจวนเปิ่นมาปฏิบัติด้วยกันเนาะ มาหลายๆเพราะว่าเจ้ามาแล้วอันนี้ครั้งที่สองที่ได้มานี่เจ้า ก็ดีเจ้าปฏิบัติได้ดีเจ้าดีทุกอย่างทุกอย่างก็โอ้สบายเรียบเรียบง่ายๆก็ อยากให้คนมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะอยากให้ บ่ว่าภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางที่ไหนก็ดีอยากให้คนมามาดูด้วยตัวเองเนาะ สบายใจนี่คนนี้โอ้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักเจ้า มีหลายหลายอย่าง อยากจะให้คนมาหันเนาะอยากจะแนะนำให้คนมาเจ้า
สวัสดีค่ะพิญญาสังคกุลนะคะ มาจากกรุงเทพค่ะ จริงๆมาเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก แล้วก็สิ่งที่ประทับใจคือบรรยากาศ แล้วก็ รู้สึกแบบตื่นเต้นอะที่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่อะคือพญานาคที่ถ้าเสร็จสมบูรณ์เนี่ยคงแบบสวยงามมาก แล้วก็ปู่ท้าวเวสสุวรรณสวยมากๆ แล้วพอเราขึ้นไปข้างบนข้างบนเนี่ยจะเย็นสบายแล้วก็บรรยากาศดีมาก แล้ว เวลาไปนอนทีแรกเราเนี่ยจะเลือกนอนในถ้ำใช่ไหมคะ แต่พอเราได้ไปชมบรรยากาศข้างนอก แล้วข้างบนเนี่ยนอนเต็นท์ก็จริงนะ ปกติไปที่อื่นเนี่ยเวลาวันแรกเนี่ยเราจะนอนไม่หลับ แต่ที่เนี่ยจะแบบว่า หลับอะแล้วก็สบายมาก ตื่นเช้ามารู้สึก happy มากค่ะ ที่นี่จะสบายๆนะ ในวันที่ตัวเองมาเนี่ยถึงจะถ้าครูไทยจะมีงานก็จริง คือที่อื่นเนี่ยเราจะตื่นประมาณตีสามตีสี่แต่ที่เนี่ยคือ ไม่ค่อยแบบว่าเรื่องเวลาอะไรเงี้ยคือจะชอบแบบคือประมาณเหมือนให้เราแบบสบายๆตีห้าหกโมงรู้สึกชอบมาก ดีค่ะ แล้วก็ การทำการสวดมนต์คือจะชอบแบบว่าไม่ต้องเน้นเยอะมาก แล้วก็ให้นั่งเดิน ยืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นอนสมมติว่าเราอยากจะนอนเราไม่มาอะไรเงี้ย ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ จะชอบ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะสวดมหาจักรพรรดิกับท่านอยู่แล้วไง เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนบุญนำพาเนาะทำให้แบบว่าได้มาแล้วก็แบบชิลๆสบายๆอะค่ะ ควรจะมาอย่างยิ่งแล้วชิลๆสบายๆมากอะ ไม่เคยอยู่ถ้ำไงพอมาถ้ำแล้วรู้สึกเย็นสบาย แต่ถึงจะแบบว่าแรกๆอาจจะฝุ่นเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นคนแบบว่าง่ายๆสบายๆ แล้วก็เรื่องไหนเรื่องของห้องน้ำนี่ชอบมากเลยนะ คือแบบว่าที่ไปมาเนี่ย ห้องน้ำสะดวกสบายมากนะทำแบบว่าแบบ อาบน้ำแบบสบายอ่ะ <laughs> ดีค่ะ ชอบ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำทิพย์เจียมมณีประกิจนะคะ มาจากกรุงเทพค่ะ อันวันนี้ ตั้งใจมาค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อมาถึงแล้วนะคะ มีความรู้สึก ได้สัมผัสธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีความรู้สึกสงบจิตใจเยือกเย็นขึ้นมาในทันทีเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกได้ปล่อยวาง อารมณ์ค่ะ ได้ปล่อยวางอารมณ์จิตใจ รู้สึกเยือกเย็นขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปปฏิบัติธรรมที่อื่นสักเท่าไหร่นะคะ ว่าที่สัมผัสได้ถึงความแตกต่าง เท่าที่เคยมีประสบการณ์มาเนี่ย คือที่นี่ท่านพระครูจะนำสอนเอง นำปฏิบัติเองด้วยความ ใจเย็นเมตตาทำให้เรามีความรู้สึก คล้อยตามได้ง่าย แล้วก็มีการนำสวดมนต์เข้าใจ ศัพท์ ของภาษาบาลีที่เราสวดทุกวันนะคะ อยากอยากให้เพื่อนๆนะคะที่ยังไม่เคยได้สนใจธรรมะ หรืออยากที่จะมีมีความฝันที่อยากจะเป็นนักปฏิบัติหรือว่าภาวนานะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มาที่สำนักที่วัดป่านี้นะคะ เพราะว่าวัดป่านาคราชนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากสัมผัสธรรมชาติแล้ว เรายังได้ในส่วนของการปฏิบัติโดยที่ท่านพระครูเป็นผู้นำสอนนะคะ ได้จริงค่ะ แล้วก็รู้สึกสงบจริงค่ะ กลับไปเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า นิสัยเราจะเปลี่ยนไปนะคะ
ผมนายธีรพงศ์ศรีวิชัยครับ มาจากบ้านกะถีครับ การมาปฏิบัติธรรมที่นี้ทำให้เราสงบครับ แล้วก็มีความร่มรื่น เย็นสบายครับ ปลอดโปร่งโล่ง มีครับ ที่นี่จะแตกต่างกับที่อื่น เพราะว่าที่นี่จะสงบและคนก็น้อย คนก็น้อยแล้วก็บรรยากาศแล้วก็ บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ไอ้ที่พักที่อาศัยห้องน้ำอย่างสะดวกสบายครับ ก็ถ้ารุ่นต่อไปหรือว่าสะพานบุญนะครับ ต่อคนไอ้รุ่นต่อไปอ่ะ ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ขอให้มาสร้างทำไอ้ปฏิบัติธรรม แล้วก็วัดที่นี้เป็นวัดใหม่นะครับ อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ว่าที่นี่เป็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากครับ ขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นเลยครับ เพราะผมผ่านมาแล้วครับ ผมขอได้ตลอดเลยครับ ครับผมพระครูไทยเนี่ยครับเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะครับเนาะเป็นภาษาเหนือแล้วก็แกเนี่ย จะคือว่าทำให้เขาเข้าใจธรรมะง่ายให้เขาเข้าใจการปฏิบัติธรรมง่ายง่ายมากๆเลยครับ
อ่าสวัสดีครับผมเด็กชายศิรัตน์ดนัยศรีวิชัย ชื่อเล่นชื่อฟีโน่ครับมาจากจังหวัดพะเยาครับ อ่ารู้สึกสงบมากครับ ตอนนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมอะไรพวกนี้ครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบเย็นสบายครับ นี่ที่แรกเลยครับ ที่นี่ก็โอเคครับก็สบายสบายเย็นดีครับตอนเช้าก็ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำมากครับ ดีมากครับ สนุกมาก แล้วก็ แนะนำมาที่นี่นะครับ เพราะในถ้ำเนี้ยเย็นมากครับ ตอนกลางคืนอาหารอะไรพวกนี้ดีทุกอย่างเลยครับ ตอนเช้าวิวดีมากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธลินสุภามุเงิน เป็นคนโดยกำเนิดเป็นคนจังหวัดพะเยาค่ะ แต่ไปร่ำเรียนที่กรุงเทพมหานคร นะคะ ปกติที่นอนอยู่ปกติไปปฏิบัติธรรมที่ไหนมานะคะ ไม่ได้นิ่งเหมือนที่อื่น แต่ที่นี่มีห้องวิปัสสนานะคะ คืนแรกได้มีการนอนห้องวิปัสสนากรรมฐานนะคะ มีความเย็นสงบค่ะ แล้วมีความแบบ คือเหมือนไปที่อื่นอ่ะไม่เคยหลับขนาดนี้ค่ะ แต่มาอยู่ที่นี่นอนหลับแบบสบายค่ะ ค่ะ พระครูไทยเป็นผู้ฝึก การสอนธรรมที่เข้าใจง่ายง่ายเรียบง่ายและเข้าใจง่าย แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ จากการที่เคยปฏิบัติมาแล้ว การพูดของพระอาจารย์แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะคะ แต่การเรียนรู้กับพระครูไทยคือเข้าใจได้ง่ายขึ้นทุกคำถามทุกคำตอบและได้ฟังและได้ยินที่ที่ฟังค่ะ เข้าใจง่ายค่ะ มาอยู่ตลอดนะคะ ต่อไปก็จะขอถวายตัวกลับมาช่วยงานพระครูไทย ได้ทำทำความสะอาดอะไรก็ได้ ขอให้เราได้มาตรงนี้นะคะ จะเดินทางมา ปฏิบัติทุกครั้งค่ะ ถ้ามีโอกาสค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ
ตั้งจิตให้สบายสบาย ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเก่ง มีสติกำหนดที่ลมหายใจ ตัดความกังวลกระวาย ตัดความวิตกกังวล สลัด อารมณ์ที่ทำให้เรา ฟุ้งซ่าน ด้วยจิตที่นึกคิด จิตที่นึกคิดไม่มีที่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเราใช้จิตในการคิดในการนึก ทุกขณะ แต่ในขณะเดียวกันการที่เราได้กำหนด เราจะมีสติควบคุม ทั้งความคิด ทั้งคำพูดและการกระทำ เพราะสติเป็นเครื่อง ระงับยับยั้ง ความคิด การกระทำและ คำพูด ดังนั้น เรา มาฝึก สติแต่เบื้องต้น ให้มีความรู้สึก นึกคิด พูดกระทำอย่างมีสติก่อน ชีวิตเกิดแก่เจ็บสุดท้ายก็ตาย ที่พึ่งอันแท้จริงก็คือธรรมและบุญที่จะติดตามเราไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า